สวัสดีครับผม วันนี้มาลากดางครับ น้องเดิมครับ ที่เดิมบรรยากาศเดิมๆลากดางเด้อครับมื้อนี้ กว้างครับเอาดางตะไคร่มาลากครับ นี่ผลงานครับ อาจิโตบ่ใหญ่ครับ แต่ก็ ใส่ได้ครับผม ปลาตะเพียนครับ นี่กินปลาน้อยครับผม ปุ่นครับอีกกระสังหนึ่งครับ มื้อนี้ใส่สองกระสังครับ หลากไม้เรื่อยครับผมปลาน้อยก็ติดติดดัง เก็บไปน้ำครับ ไปเรื่อยๆครับ ฝนบ่ตกครับ ปลาใหญ่บ่เข้ามาดอกผมว่า
ตื่นเนาะ
อืมตื่นพด
โอ้แม็กแม็กให้จัดจานให้หน่อยแม่ ตอนนี้เด้อ
ไฟแห้งซะละ ลงน้ำเลยครับ พาพี่น้องลงมาน้ำเลยพี่น้องเลย <coughs> ด่างก็ลากขึ้นไปครับ มือลูบๆค้ำๆไปน้ำขี้ตมครับตีนด่างครับ นิ้นมักหมุนตมอุ้ยไปละโอ้ ตัวหนึ่งเพีย เอาบ่ทันครับ เร็วไหม ฟุกอีหลีครับจังค่อยสิทัน โอ้ในขีดตมครับ เอาแล้วครับเออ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  ไงครับ อ่ะ หับเด้อ ครับตัวน้อยพอดีตากแดดครับ เออ เฮ้ยเกือบบ่รอด เศร้าๆตีนดังไปเรื่อยๆครับ
พอไป
โอ้ โดดแล้ว พอพ่อพ่อ มาวันก่อนบ่
เดี๋ยวดีหน่อยกัน
ฮะ คือแคบแท้
พอไปเลย
เมื่อกี้เอาบาดเมื่อกี้เอาอยู่พุ่นครับพุ่นครับไกลๆครับยกย้อความครับ กี่เดือดครับ กี่เดือดไต ไตอยู่ดังครับ
แม่เด้อแม็ก
ไปยังขาวเบียวอยู่ สดๆเลยเด้อครับบ่ได้ตัดต่อเลย ถ่ายแดงได้ก็ส่งให้พี่น้องเบิ่งจังซั่นล่ะครับเออเออเออ ซุนดีครับซุนปลานี่ ซุนอยู่ในขี้ตมพุ่น เอ้าไปจ้อยรุดจ้อยโอ้ยว่าสิโยนครับ ครับแม่น้อยติดดังครับผม กินสบายครับโดนแล้วครับ เอาละครับ
ปลาเนี่ยลงตัวนี่ครับ
อู้บักใหญ่เลยได้บ่น้อนี่ ในกี่ตุ่มนี่ไหม ปลานิ่นวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วครับกำแล้วครับผมกำแล้ว
แม็กมัน
เอ้ยงามอยู่บ่นี่อ๋อยายขาว
โน่นนะ
มาเด้อ เอ้ย มนตมครับ มนตมครับ
เอาแม่ขาว แม่ขาววิ่งแล้วยังเก็บป่า
สวัสดีครับ บรรยากาศครับลงขี้ตมเลย อากาศดีครับผม ป้องฮ้อนครับ สงสัยฝนจะตกแล้วครับ ฝนตกแล้ว <laughs> ฝนตกแล้วครับ ลากบ่พ่อ ครับหลังจากลากดังเข้ามาเป็นวงแคบๆครับ อันนี้ก็ จับแหผู้ละส่วนก็ลากเลยครับผม รุ่นไปน้ำกันครับ
บาทเดียวเลย ก็คิดว่าไหมครับ แค่พันนี้กินปลาลูกปลาจ้ะ หลายรสปลา
ช็อกเกอร์ไปผมเลี้ยงเนี่ยตัวหนึ่ง อยู่ในของกันปะ เอาละผมไปเลี้ยงใส่ตู้ปลา ครับไปเรื่อยๆครับผม ไม่ได้ตัดต่อเด้อพี่น้องเอ้ยถ่ายสดๆกันลงไปสดๆแล้วครับ บรรยากาศบ้านๆครับผม
เย่อยู่ตึกๆว่าพอเย่ไปก็
อุ้ยอยู่ใน
รู้ว่า
อยู่ในด่าง
เพี้ยนนี่ นี่รู้
ใส่ละ
ฮัลโหล
โอ้ฝนตก
ตกห้ำแล้ว
ฝนตกแดดออก มาเศร้าอยู่เฮียครับผมอุ้ยอู้
นิดหน่อยนะฮือๆนะ
วิ่งหน่อย เอา
เอาไป
โอ้ย โอ้ยปลานิดหน่อยหลายขนาด
แม่มันนี่สองตัวมึงเดียว
เอาไป
เอา
อู้ตัวงามอยู่
เก็บทันบ่ล่ะ
นี่ขาววิ่นแล้วบ่ได้
ตัวพอดีปิ้งอยู่
ทีละปิ้งขั้นตำบกหุ้งเนาะ
เอา ถือของถือของไปบ้างหนทางเลยครับค่อยเห็นไง เดี๋ยวผมดึกไปหนทางเลย มือเดียวครับงมบ่ถนัด
เอายังเขา ไป เดี๋ยวนะ
แต่นิดหน่อย
อู้ซ็อกเกอร์วะ
ตัวใหญ่ปะ
บ่บ่
ตัวใหญ่
ได้ซ็อกเกอร์หน่อย นี่ครับเอาใส่เอาใส่ของให้ผมนะเว้ยโอ้หลุดจ่อย จะไปเลี้ยงครับ
เท้า เอาไป
อุ้ยงามอยู่เห็นมาแม่กันเลย ใส่ลงไปไว้เถอะวะ นะครับสู้แล้วครับป่าตัวนี้มึงเสียวได้ปะ พี่น้อง จับมือเดียวครับเอ้ยเอ้ยอยู่ในดังครับเดี๋ยวผมเสียวขึ้นมาสู้ครับ นี่อ่ะ เขาครับเด้อบ่ได้ ฮึบ นะครับ เนี่ยเก็บผู้เดียวครับ
เอาพอเดี๋ยวเก็บวิทย์มันนี่ละ
มานะครับ โอ้ เก็บไปเรื่อยๆ
ไป
ฝนก็เริ่มตก มาแล้วครับ โอ้คันเสียวปลาน้อยลากอยู่ที่ <laughs> เออ
ไปย่างเอาไปย่าง
ไปย่างดิ เฮ็ดไปย่าง เออ
มันตัวใหญ่เว้ย
เออสมมติละ
ไป
ย่างลองมึงดูเพียงดิ เป็นแต่กินคือป่าแนวอื่นบ่ โอ้
หลักไหม
รักไหมบ่ โอ้ เอาช็อกเกอร์หน่อยตัวนี้ก็น่าเว้ย
บัดนะ